กราบสวัสดีครับชายพนมก้มส่อง มาต่อกันเรื่องที่ ทำอะไรจะให้ถูกใจคน ทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ วันนี้ก็มี เรื่องราวที่มาแชร์กันนะครับ บางครั้งนี่นะครับ เราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วในสิ่งสิ่งนั้น แต่ก็มีใครบางคนที่ไม่ถูกใจ นะ คอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาแสดงกิริยาที่ว่าไม่ชอบในการกระทำของเรา แต่ เราคิดว่าเราทำถูกต้องแล้ว และก็ทำดีที่สุดและก็ปรารถนาดีที่สุดแต่สุดท้าย มันก็กลายเป็นหมาหัวเน่า นะ กลายเป็นหมาหัวเน่าก็คือไม่มีค่าอะไร นะ ผมอยากจะบอกท่านผู้ฟังผู้ชมว่าอย่าท้อนะครับ สิ่งที่เราทำมันดีที่สุดสำหรับใจเราแล้ว นะครับเราตั้งใจทำดีที่สุดแล้วสักสิ่งสิ่งหนึ่งสมมติว่า ท่านกำลัง ทำงานดีที่สุด งานอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันพลาดมันดันพลาดนิดหนึ่งนะครับ โดนตำหนิโดนติเตียนโดนหัวหน้าว่า นะครับแต่ในใจคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วหวังดีที่สุดแล้วแต่มันพลาด ไม่เป็นไรครับ แก้ครับกลับมาแก้ไขและเดินหน้าต่อไปในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรารักครับ บางครั้ง การร้องพงร้องเพลงในแต่ละคนเนาะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าใครนะครับอาจจะโด่งดัง และบางคนอาจจะไม่โด่งดัง นะ แต่เราตั้งใจทำดีที่สุดแล้ว นะครับ อาจจะไม่โด่งดัง อาจจะไม่ได้การยอมรับ ในสิ่งที่เราตั้งใจทำไป มันไม่ถูกใจ ใครหลายๆคน ครับไม่เป็นไรครับเริ่มต้นใหม่ครับ ทำไมครับครั้งต่อไปเอาให้ดีที่สุด และ ก็เป็นไปไม่ได้อีกว่าจะทำอะไรให้ถูกใจทุกคน นะแม้แต่คลิปนี้ก็มีบางคนที่ถูกใจและมีบางคนที่ไม่ถูกใจ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับก็ปัญหาของเขาเขาไม่ถูกใจก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่ สิ่งที่ถูกใจผมคือผมมาบอกเรื่องนี้มาแชร์เรื่องนี้ให้ ท่านผู้ฟังผู้ชมได้สดับรับฟังด้วยกันว่า สิ่งที่ผมพูดนี้นี่มันคือความจริงนะไม่ใช่ความเท็จเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับแม้แต่เราขับรถ ขับไป ก็อาจจะไม่ถูกใจใครบางคน นะครับ ขับช้าไปก็มีใครบางคนว่าเราขับทำไมช้าจัง นะขับเหมือนเต่าขับพอดีพอดีโอ้ขับอะไรเหมือนคนขับรถไม่เป็นก็ว่าไป นะครับสารพัดที่คนอื่นจะว่าเรา นะครับ หรือไม่นะครับ เราอาจจะ ทำคอนเทนต์หรือว่าคลิปอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเราคิดว่าเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ก็ไม่ถูกใจใครบางคน นะ นี่คือเรื่องจริงเนาะที่จะทำอะไรให้ถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้ครับ ผมฝากให้คิดในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ เจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ